หมอนอิงเนี่ยได้รับความไว้วางใจและก็ได้รับ การชื่นชมมากที่สุดเลยในทุกวันนี้นะครับ หลังจากที่ พิสูจน์ตัวเองมากกว่าหลายเดือน ได้รับการยอมรับจาก FC แฟนคลับจากพ่อแม่ FC สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้อยากเว้าถึงเรื่อง ครูหมอนอิงหรือว่า พี่หมอนอิงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ซึ่งบ่าวชลอยากเว้าถึงแต่โดนแล้วแต่ว่าบ่ได้ เว้าจักเทื่อนะครับ หลังจากผ่านมาแล้ว หลายเดือนเนาะที่หมอนอิงก็ได้มาอยู่กับ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัวรถตู้แล้วก็ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับหลายๆคนก็ สงสัยว่าหมอนอิงสิอยู่นำได้บ่นุอุ๋งอิงเอ้ยบ่แม่นหมอนอุ๋งอิงหมอนอิงสิอยู่นำได้บ่แล้วก็ หมอนอิง สิดูแลน้องได้บ่ นะครับ ช่วงแรกๆที่หมอนอิงมา เป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าผู้ดูแลน้องอุ๋งอิงนี่แหละ นะครับ ครูหมอนอิงนี่โดนดราม่าหนักมาก นะครับในเรื่องของการดูแลน้องบนเวทีนี่ คือว่าใหม่ๆเนาะใหม่ๆก็ เอาง่ายๆในถ้าเมืองในเรื่องของการทำงานนะครับ มันจะเป็นคือกันซุคนล่ะพี่น้องคือว่าเอาง่ายๆล่ะเฮาเฮ็ดงานใหม่นี่เฮาก็ยังบ่ทันได้ คล่องเนาะ ยังบ่ทันได้รู้จังหวะบ่ทันได้รู้จักอันนี้แต่ละงานแต่ละนี่มันสิบ่คือกัน ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับช่วงหลังๆมานี่ หมอนอิงทำได้ดีขึ้นแล้วก็ทำหน้าที่เยอะขึ้น บ่ว่าสิเป็นแต่ผู้ดูแล หรือว่าผู้จัดการน้องอุ๋งอิง คือแต่ก่อน ทุกวันนี้เนาะหมอนอิง ทำแทบทุกอย่างเลยนะครับเนาะ ที่น้องทำได้ นะครับบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าบ่ว่าสิเป็นหยังนี่ การดูแลเอาใจใส่น้องอุ๋งอิงนี่ถือว่า หมอนอิงสอบผ่านนะครับหลังจากที่ใหม่ๆผมก็เคยผมบ่ได้ตำหนินะครับผมบ่เคยตำหนิแต่ว่าผมมองว่า ครูหมอนอิงเนี่ย เพิ่นก็ บอกง่ายๆเนาะครับบอกง่ายๆคือสายตาของคนเป็น FC เนาะก็สิมองว่า เพิ่นก็เคยบ่เคยลำบากมาปานใดนะครับเนาะ ท่านสิมาอยู่นำวงหมอลำนี่มันคือ นอนกลางดินกินกลางทราย เอาเว้าแบบบ้านๆนั่นล่ะครับ นอนตามวัดตามวา นะครับสิอยู่ได้บ่จั่งซี้นะบ่แม่นว่าไอ้สิหยังบ่ได้คือย้านเพิ่นอยู่บ่ได้เพราะว่ามันความลำบากของการไปตามสถานที่ต่างๆนี่มันจะบ่คือกันบางที่ก็จะสบายแหน่ในการนอนในที่พักที่นอน บางหม้องก็ลำบากนะครับนั่งกลางดินก็จั่งผมนั่งจั่งซี้ล่ะครับกินก็กินกลางดินจั่งซี้ล่ะ นะครับ คือมันลำบาก ก็ย้านเพิ่นอยู่บ่ได้เนาะ แต่เพิ่นก็พิสูจน์ตัวเอง นะครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ นะครับโดนตำหนิแน่โดนทัวร์ลงแน่อิหยังแน่ก็ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดานะครับ สิ่งที่ผมเห็น หมอนอิงแสดงออกตลอดเลยก็คือความเข้มแข็ง ของหมอนอิง และก็ ความอดทน ของหมอนอิงบ่ว่าสิโดนหยังเข้ามานี่ เพิ่นสิ ทนได้แล้วก็เพิ่นก็จะเอาความผมว่านะเพิ่นจะเอาไอ้ตรงนี้ล่ะ นะครับ มาสอนน้อง มาสอนน้องอุ๋งอิ๋งนำเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นเป็นครูเนาะเพิ่นได้เรียนได้อันนี้มา ก่อนสิไปได้มาเป็นครูนะครับเพิ่นก็ได้รับการฝึกฝนมาแล้ว <coughs> บัดนี้ หลังจาก มาอยู่กับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ได้มาดูแล น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ หมอนอิงก็ได้ รับการยอมรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ได้รับการยอมรับขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงจังหวะจน ช่วงที่ ยายเบอร์บ่ได้มาอยู่บ่ได้อยู่นำวงแล้วเนาะ ครูหมอนอิงหรือว่าพี่หมอนอิงเนี่ย ก็ได้ทำหน้าที่แบบเต็มที่เลยนะครับบนเวทีนี่เต็มที่เลย แต่เก่านี่ก็จะมียายเบอร์แน่มีอันนี้แน่มันก็จะหลายคนเนาะก็จะเกะกะกันเอาว่าง่ายๆเลยนะครับผมมองเป็นการเกะกะเป็นการอันนี้กันไปเลยนะครับบาดนี้ช่วงหลังมาบ่มีอันนี้ ยายเบอร์ หมอนอิงนี่ก็แรกๆก็ยังเกะๆกังๆหมายถึงว่ายังบ่ฮู้จังหวะในการดูแลน้อง ช่วงหลังมานี่เนียนตา นะครับช่วงหลังๆมานี่เนียนตามาก แทบสิบ่มีตำหนิ ถึงว่าสิมีตำหนิผมก็บ่มองว่าเป็นความผิดพลาดเพราะว่าหยังเพราะว่ามันจะมีบางครั้งบางจังหวะที่น้องต้องห่างกันจักหน่อยบางทีก็ เรื่องของ การเอานั่นเอานี่ไปเก็บในนั่นนู่นนั่นนี่จังซี่นะครับ มันจะบ่ได้ใกล้ชิดกันตลอดเวลาและอีกอย่างหนึ่งการใกล้ชิดกันตลอดเวลามันก็ FC แฟนคลับมันก็เสียนี่เนาะ นะครับตรงนี้ก็ต้องเบิ่งอีกอย่างหนึ่งว่ามันสิอันนี้บ่แต่ว่าพูดถึงหมอนอิงเนี่ยได้รับความ ไว้วางใจแล้วก็ได้รับ การชื่นชม มากที่สุดเลยในทุกวันนี้นะครับ หลังจากที่ พิสูจน์ตัวเองมากกว่าหลายเดือน นะครับ จน ได้รับการยอมรับจาก FC แฟนคลับจากพ่อแม่ FC แล้วก็ จากยูทูบเบอร์ สายนอกคือผมนี่เนาะ ที่จริงเนี่ยผมยอมรับหมอนอิงแต่โดนแล้วแต่ว่า ผมแค่อยากแค่คิดว่าเพิ่นสิอยู่นำน้องบ่ได้สิอยู่นำวงบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่าความลำบากที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับผมห่วงแค่ตรงเดียวนี่ ตรงอื่นผมบ่ ห่วงเพราะว่าเพิ่นเป็นครูเพิ่นอันนี้เนาะความอดทนเพิ่นมีอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งบาดนี้พอแต่ อีหยังอีหยังมันเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ความมั่นใจความอันนี้ของหมอนอิงก็มีมากขึ้น บาดนี้ช่วงหลังมา หมอนอิงเป็นทุกอย่าง ให้กับอุ๋งอิ๋ง ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่าหยังเพราะว่า บ่ว่าสิเป็น แต่ก่อนเป็นแค่พี่เลี้ยงแม่นบ่ เป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงนี่เอาว่าง่ายๆละเป็นพี่เลี้ยงละ มันง่ายดีนะครับ บาดนี้ก็หลังๆมาก็เป็นฮอดพี่สาว เป็นพี่เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้อง เป็นทุกอย่างอะเป็นที่ปรึกษาได้ทุกอย่างเลยเพราะว่าหยังเพราะว่าบางครั้งน้องจะเครียดน้องจะนี่เนาะหรือบางครั้งน้องร้องเพลงแล้ว น้องจำเนื้อบ่ได้ก็ปรึกษาพี่หมอนอิง มันก็คือจั่งใดล่ะคือพี่หมอนอิงนี่ก็ร้องเพลงได้อยู่แล้วเนาะเธอก็ร้องเพลงเพราะคือกัน มันก็เลยปรึกมันก็เคมีมันก็ตรงกันอยู่แล้ว บ่ว่าสิบาดนี้การใช้ชีวิตทุกวันทุกวันนี่ก็ คือกัน บ่ว่าสิช่วงหลังนี่ไปไสมาไสนี่สังเกตเห็นน่ะ สิรู้ใจกัน จั่งลงรถแล้วอยากกินข้าวตรงนี้นะสมมุตินะอยากกินพักรถน่ะอยากกินข้าวปึ๊บหมอนอิงจะสั่ง จะเป็นคนสั่ง แล้วก็แม่หน่อย จะให้หมอนอิงสั่งส่วนมากจะให้เป็นแนวนั้น ให้หมอนอิงสั่งแล้วบาดนี้ก็ นั่งกินนำกัน นะครับ ผมเบิ่งนะครับเบิ่งช่วงหลังๆมาเนี่ยจะ ดูดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ ในภาพรวมของหมอนอิงแล้วก็ทีมรถตู้เพราะว่าหยังเพราะว่า คนบ่เยอะมันก็ดูแลกันง่าย แม่นบ่ครับคนเยอะก็ดูแลกันยากผมบ่ได้เว้าเรื่องดราม่าอิหยังเด้อ เว้าถึงแค่ตรงนี้แหละ ถ้าคนน้อยมันก็ดูแลกันง่ายแล้วไปไสมาไสมันก็สะดวก นี่คือสิ่งที่มันออกมา ให้เห็นช่วงหลังนี่คือว่ามันสะดวกขึ้น ถึงแม้มันจะใหม่ๆมันจะ อึดอัดใจแน่หมายถึงว่าทำใจบ่ได้จั่งซี้นะ แต่ก็ เริ่มปรับตัวได้ หมอนอิงเริ่มหมอนอิงบ่แม่นเริ่มหมอนอิงนี่ปรับตัวได้ในเรื่องของโลกโซเชียลนี่นานแล้ว เธอก็สิมาได้มาสอนมาเป็นที่ปรึกษามาเป็น ผู้ให้คำถามผู้ให้คำตอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง ในเรื่องโซเชียลนี่เพราะว่าหยังเพราะว่าบางครั้งน้องยังน้อยอยู่ ยังบ่คิดบ่ทันได้ อันนี้ว่า ตรงนี้ต้องไปโต้ตอบบ่จั่งซั้นจั่งซี้น้องหมอนอิงก็ เป็นที่ปรึกษาให้ แล้วก็ที่หนักกว่าที่ดีกว่านั้นก็คือมีแม่หน่อยมีอันพ่อโจเป็นคนกำกับอีกเทื่อหนึ่ง มันก็เลยเฮ็ดให้ช่วงหลังมานี่ หมอนอิง เป็นทุกอย่างของ น้องอุ๋งอิ๋ง แอดชล บ่าวชลขอ ตบมือให้นะครับตบมือให้อุ๋งอิ๋งหมอนอิงนะครับตบมือให้ที่ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นทุกวันได้ดีขึ้นเรื่อยๆก็ขอให้น้องหมอนอิงนี่หรือว่าครูหมอนอิงนี่ รักษามาตรฐานของเจ้าของไว้แล้วก็รักษา ความดีตรงนี้หรือว่ารักษา ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ไว้ นะครับ บ่าวชล มองเห็นนะว่า โอกาสจังซี่มันหายาก ไผๆก็อยากแล่นเข้ามาตรงนี้อยากทำหน้าที่นี้ นะ ก็รักษาโอกาสรักษานี่คือจังบอสโจเพิ่นโพสต์นั่นแหละว่าในเมื่อมีโอกาสมีงานมีโอกาสก็ต้องกอดโอกาสกอดงานไว้ให้แน่นๆ นะอย่าปล่อยให้หลุดมือไป ถ้าหลุดมือไปแล้วจะเสียใจนะครับเพราะว่ามันไม่ได้หาได้ง่ายโอกาสดีๆแบบนี้ มันมีคนเป็นพันเป็นหมื่น ต้องการสิเฮ็ดหน้าที่นี้ ก็อยากให้ครูหมอนอิงรักษาไว้ให้ดีๆเพราะว่าหยังเพราะว่าที่บ่าวชลเห็นหลังๆมานี่คือ FC เพิ่นสนับสนุนน้องหมอนอิงเต็มที่ นะครับมีหยังบางเทื่อเพิ่นให้อีหล่าน้อยเพิ่นก็ เพื่อแผ่มาหาหมอนอิงนำ นะครับบ่ว่าสิเป็นเงินเป็นทองเป็นของใช้ของสอยนะครับหมอนอิงก็ได้รับมานำตรงนี้ก็ภูมิใจนำทุกคนทุกฝ่ายนะครับส่วนมากบ่าวชลสิบ่เว้าเรื่องดราม่าอิหยังดอกถ้าไม่หนักหนาจริงๆถึงเรื่องสิเกิดขึ้นบ่กี่วันที่ผ่านมานี่บ่าวชลก็บ่ค่อยสิไปดราม่านำเขา เพราะว่าหยังเพราะว่า มันจั่งใดล่ะมันมีคนเฮ็ดหลายแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ บ่าวชลบ่ค่อยถนัดเรื่องตรงนั้น นะครับก็ปล่อยให้ เวลาเพิ่น จัดสรรเอาแล้วกันนะครับเนาะก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็เว้าเรื่องของครูหมอนอิง บ่แม่น ชมเชย ชื่นชม <laughs> ชมเชยชื่นชมในความ เสมอต้นเสมอปลายของครูหมอนอิงนะที่เฮ็ด ดีกับน้องแล้วก็ ดูแลน้องอย่างดีมาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง ทุกวันนี้นะครับ ก็รักษาความดีนี้เอาไว้นะครับ ความดี จะอยู่คงทนกับเรานะครับ FC พ่อแม่ FC เพิ่นมองอยู่เนาะก็ สิ่งใดที่ดีก็เก็บเอาไว้เอาไปสอนน้องนำนะครับอันสิ่งใดที่บ่ดี ที่ผ่านหูผ่านตาเข้ามาบ่ว่าสิเป็นโลกโซเชียลก็ เอามาเป็นบทเรียนเอามาเป็นครูสอนใจ นะครับเนาะก็ บ่าวชลก็เว้ามาโดนแล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่มารับชมรับฟังบ่าวชลเว้านะครับเนาะบางครั้งก็สิเว้าออกนอกเรื่องแหน่บางครั้งก็อยู่ในเรื่องแหน่นะครับเป็นปกติของบ่าวชลแหละเพราะว่าบางครั้งก็ คิดหาแนวมาเว้าให้มัน ฮอด8นาที <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชลในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ